เมนูตามฤดูกาลหากินยากป่นแมงคามผู้ใดเคยกินอยู่บ่จ้า ปีหนึ่งสิได้กินเทื่อหนึ่งจ้า ช่วงนี้ก็เป็นยามของเพิ่น ยามเช้ามื้อนี้ก็ชวนเด็กน้อยมาหาแมงคามจ้า เห็นเพิ่นมาตอมหลอดไฟ แถวบ้านเอิ้นแมงคามเนาะจ้า บ่รู้ว่าแถวอื่นเอิ้นว่าจั่งใด หน้าตาของเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้เลยจ้า ช่วงนี้ก็น่าสิเป็นช่วงผสมพันธุ์เนาะจ้า เพิ่นก็สิอยู่เป็นคู่จั่งซี้เลย เฮาก็สิต่อยเอาเนาะจ้า เพิ่นก็สิตกลงมาจั่งซี้ก็ต้องฟ้าวเก็บเอา ต่อยลงมาก็บ่ได้ยากเนาะจ้าพี่น้อง ซูนหน่อยหนึ่งเพิ่นก็ลงมาแล้ว โตนี้ก็สิเป็นโตแม่เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่มีงวง ผู้ใดเคยเล่นหรือว่ามักเล่นอยู่บ่จ้าตอนยังน้อย ถ้าตกลงมานี่ก็ต้องฟ้าวเก็บเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นดุดเก่งแฮง โดยเฉพาะโตแม่เนาะจ้า เพิ่นสิดุดเก่งกว่าโตผู้ ต้นไม้ที่เพิ่นอยู่ก็เป็นต้นคางฮุงเนาะจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าทางอื่นเอิ้นคือกันหรือบ่ ต้นคามเพิ่นก็อยู่เนาะจ้า แต่ว่าแถวนี้นะมีต้นเดียว แต่ว่าบ่มีจักโต เฮาก็สิเอาไม้ต่อยจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง คราวหนึ่งก็ได้แล้ว บางง่าก็อยู่ตั้งว่าสองสามโตเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือได้หลายเติบ โตผู้นี่ก็โตใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้อง โตแม่นี่ก็สิดุดเก่งแฮงเนาะจ้า อ้อยก็คือเบิดหลายแฮง สีของเพิ่นนี่ก็สิบ่คือกันเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีสีดำกับสีออกน้ำตาล ได้มามื้อนี้ก็คือหลายอยู่เนาะจ้า ประมาณ 20 กว่าโต ที่หลายๆนี่ก็คือซื้อมาตื่มเนาะจ้า แล้วก็ถิ่มหลายอยู่ โตแม่นี่สิคล้ายๆจุจีเนาะจ้า ขาเพิ่นก็แข็งแรงเด้อจ้า เวลาเกาะก็คือเจ็บเติบ แต่เก่าพี่น้องเคยเอาไปเฮ็ดแนวกินอยู่บ่จ้า หรือเอามาเล่นซื่อๆ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอามาต้มเนาะจ้า แล้วก็เอาไปป่น ก็สิค้างหม้อให้ฮ้อนเนาะจ้า แล้วก็เทแมงคามลงไปจั่งซี้เลย คั่วขะลนขะลนให้น้ำเพิ่นแห้งเนาะจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วแล้ว บาดนี้เฮาก็สิมาเทใส่จานเนาะจ้า แล้วก็เด็ดปีกของเพิ่นออก เมนูที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือป่นแมงคามเนาะจ้า ก็สิจี่หมากพริกกับหอมแดง ปีกของเพิ่นก็อยากแข็งเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเด็ดออกเบิดเลย พวกหัวพวกตีนก็สิเด็ดออกเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันแข็ง เอาไปคั่วอีกจักหน่อยให้เพิ่นหอมเนาะจ้า หรือว่าไผเอาไปจี่เอาไปทอดก็ได้ ถ้าเอาไปจี่นี่เพิ่นก็สิหอมเนาะจ้า เอาไปทอดก็สิกรอบๆ ก็สิเอาลงมาตำป่นจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง มันก็บ่ค่อยมุ่นปานใด เอาไปผักเอาไปก้อยคือจั่งเฮาเฮ็ดกะป๋อมก็ได้จ้าพี่น้อง แซ่บคือกัน ปรุงก็สิมีแป้งนัว ปลาแดกเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ใบผัก ส่ำนี้เฮาก็ขะลนขะลนให้ซุอย่างเข้ากัน รสชาติของเพิ่นก็สิเป็นมันๆเนาะจ้า ความรู้สึกก็สิคล้ายๆกับจิโร่ กลิ่นของจุจี่ไปซั่นเนาะจ้าพี่น้อง คล้ายๆกัน เมนูป่นแมงคามผู้ใดอยากกินหรือว่าเคยกินอยู่บ่จ้าพี่น้อง กินกับผักบ้านๆ หมากติดต่อเนาะจ้า ผู้ใดอยากนำบ่จ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ
เมนูป่นแมงคามเนาะจ้า ผู้ใดเคยกินนะจ้าพี่น้อง ตัวแมงคามเนาะจ้า อันนี้ตัวแม่จ้า อันนี้ตัวผู้ ป่นแซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง ใส่ปลาแดกบ้านเฮานี่แหละจ้า มาพี่น้อง มัน หมากติดต่อ คล้ายๆเฮากินอันจิโร่บ่จ้าพี่น้อง คล้ายๆกันอยู่เนาะ แมงจุจี่จุหยังไปซั่นละ กินเพิ่นน่ะ มันจ้ะพี่น้อง มัน เคยกินบ่จ้าพี่น้อง หวานหวานเด้ แซ่บ มัน นัวแบบสดคนแซ่บ ผู้ใดมักเอาไปเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อจ้าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแบบว่าทอดกรอบๆ คือสิแซ่บเนาะ โรยรสดีจังเนาะ ไผที่ว่ามักแบบว่าป่นโบราณอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง แซ่บ มันๆ นัวปลาแดก